รักกับพี่อีกไหม So please tell me now.
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ มารักกับพี่นะคะก็เป็นอีกเพลงที่น่าเอ็นดูนะคะซิงเกิลล่าสุดของลุลานะคะนู่นาก่อนหน้านั้นสติกเกอร์งอนต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นแล้วก็หมอกนะคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ฟังว่ากรุงเทพไม่มีหมอกนะจ๊ะกรุงเทพมี PM 2.5 แต่ในภาคอื่นๆที่อากาศหนาวเย็นแน่นอนภาคเหนือเขาเรียกเหมยขาบเลยด้วยซ้ำก็คือมีเกล็ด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 ของน้ำแข็งเลยนะคะที่มันเป็นน้ำค้างที่ค้างและเย็นเจี๊ยบๆเหมยขาบหรือมีทะเลหมอกให้ดูถ้าคุณอยู่ในที่ที่สูงคุณจะเห็นบางคนก็ตื่นขึ้นมาดูเราก็จะเห็นข่าวว่าไปที่อะไรนะอะไรสามวานใช่ไหมขึ้นไปดูบนนั้นหรือก็ขึ้นไปตามภูต่างๆอันนั้นอะหมอกแต่ถ้ากรุงเทพมีลมเย็นๆพัดมาแล้วตาผ้าๆนั่นฝุ่นยังต้องแยกให้ได้อ้อมถึงขั้นไปอ่านเลยนะคะว่ากรมอุตุเขาจะพูดไหมว่ากรุงเทพมีหมอกเห็นภาคอื่นเขาใช้คำว่าหมอกไม่มีภาคใต้นะคะภาคเหนือมีหมอกบางๆบ้างอะไรเงี้ยภาคอีสานมีกรุงเทพไม่ใช้คำว่าหมอกเลยนั่นแปลว่าไม่มีหมอกจ้ะอย่าเข้าข้างตัวเองด้วยความเย็นที่กระทบและตาลายอย่าเข้าข้างแล้วก็แอบถอดหน้ากากและหายใจคืดเข้าไป100 กว่าเลยจ้ะบางวันนะคะบางวันนี่100 กว่าในบางช่วงแล้วก็ลงมาถึงดีหน่อยก็จะเป็นสัก61 72อะไรอย่างนี้ถามว่าทำไมจำได้อีฉันเครียดค่ะฉันดูทุกวันเพราะว่ามีผลกับลูกตาของอีฉันนะคะก็ได้ค่ะก็นั่งคุยกันหลังไมค์เปิดเพลงกันไปที่คุณผู้ฟังอยากฟังแล้วเราก็อ่ะเรียงกันไปผสมกับสิ่งที่เราคิดว่าเปิดแล้วก็น่าเอ็นดูดีแล้วหลังไมค์คุยกันด้วยเรื่องอะไรคุยกันด้วยเรื่องของการไปกินกาแฟและกินขนมเพราะสำหรับบางคนเสาร์อาทิตย์วิถีชีวิตในการหยุดของแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกันบางคนเลือกออกต่างจังหวัดแต่บางคนก็ยังคิดว่าไม่ไปต่างจังหวัดดีกว่าแล้วก็ออกจากบ้านไปวัยรุ่นเขาไปไหนนะ cafe hopping เหรอเงี้ยเหรอก็แบบว่าไปตามร้านก็แล้วแต่ชอบบางคนก็จะไปตามร้านอาหารบางคนก็ชอบเป็นสายบุฟเฟ่แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ยังไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วก็ถ้าช่วงที่ไม่ได้ทานอะไรก็ใส่แมสไปก่อนหรือถ้าอิ่มแล้วแล้วรอคนอื่นก็ใส่แมสได้ก็อยู่ในวินัยแบบนี้ก็ดีนะแล้วก็ยังคงล้างมือตลอดก็นั่งคุยกับอ้านถึงว่าเราไปกินขนมหรือกินกาแฟเราชอบขนมหรือกาแฟประมาณไหนบางคนก็ชอบกาแฟที่แบบเฉดออกมาแบบเปรี้ยวๆก็ได้ใช่ไหมก็แล้วแต่ชอบแล้วเราชอบเฉดไหนเราชอบอเมริกาโน่นะพี่อันเนาะ
ใช่ค่ะ
กินแล้วแบบทรงแบบนะสบายๆแต่บางทีก็มีบ้างที่เราก็ drip และส่วนใหญ่ก็ drip มาช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาก็อเมริกาโน่ก็ว่ากันไปแต่วันนี้เป็นเหยื่อการตลาดอีกแล้วเดินเข้าแวะไปร้านตาบัก แล้วมันมีนั่นอะ pour over แบบเป็นเครื่อง
อาๆ
เป็นแก้วแล้วเป็นเงี้ย เหยื่อการตลาดเห็นแล้วก็ยืนมองยังไม่ได้ซื้อนะ
อ๋อดูอะไรมา
ยืนมอง ยืนมองไปก่อนยืนมองไปก่อนเอ๊ะมีสองสีโอ้ยเอ๊ะยังไงดีวะ นะแต่ว่าที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ก็เลยแบบไปกินไอติม ไปกินเจลาโต้
อืม
ไกลเลยอ้อมบอกได้เลยอ่ะแต่อ้อมแบบอ้อมคงชอบจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ชอบจริงๆอ้อมถึงขั้นบอกเขาว่าเปิดเข้ามาเปิดในเมืองไหมคะเขาบอกว่า ไม่มีคนเฝ้าค่ะ เฝ้าให้ไหมคะนี่เป็นร้านในรอบ2 ปีเป็นร้านขนมที่อ้อมรู้สึกว่า อ้อมอยากร่วมทุน <laughs> ร้านแรกจะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นที่มีไอ้โมจิไอ้วาราบิโมจิที่อ้อมชอบอ่ะ
ค่ะๆ
อันนั้นอ่ะ รู้สึกอยากร่วมทุนแต่บังเอิญโควิดมาซะก่อน ก็เลยไม่ได้ทำอะไรไปถึงขั้นจะไปเรียนปั้นแป้งอ่ะเอาที่คืออยากได้แบบนั้นเลยกับอันเนี้ย โห เจลาโต้เขาอ่ะ มันมีเนื้อในรสชาติอ่ะ ถ้าใครชอบกินไอติมช็อกโกแลตนะคุณผู้ฟัง อยากจะบอกว่าขอให้ไปจริงๆคือช็อกโกแลตไม่หวงอ่ะ ช็อกโกแลตไม่หวงช็อกโกแลตออกมาเป็นสีอีกนิดเดียวจะใกล้ดำแล้ว คือน้ำตาลแบบโอ้โหอันชอบช็อกโกแลตนะ
ชอบค่ะ
ไปนะคะยังอยู่ซอยวัดตะเคียน
อ๋อ
โอ้โหนนทบุรีป่ะเขาเรียกนนทบุรีป่ะ ไปถ้าไปคนไปถนนแบบ
นนใช่ๆนนทบุรี
แต่เดี๋ยวนี้มันไปไหนมันก็พอง่ายขึ้นนะถ้าเราเลือกไปเสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
<coughs> ก็ลองดูนะคะก็ใช้เวลาของคุณเอาจริงๆนะเอาว่า มันไม่เล็กถ้าเราไม่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบมากใช้สบายๆ คือเรายังคงไปไหนได้นะคะแค่เราไม่ไปด้วยความประมาทเท่านั้นเองไปด้วยความไม่ประมาท อ้อมว่าเราเต็มที่กับการดูแลแล้วเราจะไม่เสียใจคือจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าบังเอิญว่าเกิดว่าเราไปติดเชื้อตรงไหนมา แล้วจะบอกว่าก็นี่ไงเพราะเธอไปเที่ยว เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ไปเพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้วแล้วเขาก็อยากให้การค้าขายเศรษฐกิจ
ใช่
มันดำเนินแล้วไม่ให้ไปแล้วใครจะขายได้ล่ะคุณผู้ฟังมันก็ต้องไปเพียงแต่การไปของเราอ่ะมันต้องไปด้วยความรอบคอบแล้วก็ดูแลตัวเองให้เต็มที่เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังจะไปไหนมีแผนที่จะไปไหนอย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีวันหยุด3วันติดสำหรับบางที่ทำงานก็เลือกดูแล้วกันว่าถ้าซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางให้ดีๆอย่าลืมนะคะการไป
ระวัง
airport เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังให้มากและอยู่บนเครื่องบินเนี่ย ยังคงต้องใส่แมสครอบจมูกนะคะไม่ใช่ใส่แมสแล้วไว้ใต้จมูกดิฉันเจอผู้โดยสารแบบนั้นมาแล้ว หัวหลอนกันไปเลยนะคะหรือบางคนก็เลือกที่จะขับรถไปทานนู่นทานนี่ตอนนี้เริ่มมีออกไปทานกุ้งออกไปทานอะไรแล้วอ่ะก็เขาเรียกว่าไปไหนไปเลยค่ะแต่ที่สำคัญระมัดระวังให้ดีเท่านั้นเอง
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้าน โตโยต้าเมืองสีเขียว เพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิต และเก็บโอกาสลงทุนให้ครบกับ SSF กองทุนบัวหลวง
พรุ่งนี้แล้วนะคะ2ทุ่มถึง4ทุ่มค่ะ แล้วก็มีคุณทอฟฟี่3.50 บาท phone in มาคุยกับเรานะคะ กับไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้าน มาลด CO2 สร้างสมดุลให้โลกกันนะคะโตโยต้าเมืองสีเขียวเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิต BUS Alpha SSF B Gene SSF B Future SSF Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง
แหมติดใจการเปิดเพลงของน้องดาวนะคะ เต็มที่อ่ะคุณผู้ฟังงั้น week นี้เดี๋ยวให้น้องดาวเปิดให้อีกสัก week หนึ่งนะให้ทีมงานของเราพักร่างกันต่อและแน่นอนนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรากลับมาเจอกัน ไม่ถึงกับครึ่งเดือนเท่าไหร่หรอกกว่าครึ่งเดือนหลังอ่ะช่วงหลังของธันวากลับมา burn cal กันนะคะ เราจะได้แบบ fit firm กันส่งท้ายปีค่ะ
Let's go! Aerobic Dance เพลิน Burn Cal
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะสำหรับวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเรียกได้ว่าก็ใช้วันหยุดของคุณกันส่งท้ายก่อนที่จะต้องตื่นมาทำงานวันพรุ่งนี้ถูกไหมพี่อัน
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิวันนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
20
อากาศเท่าไหร่นะตอนนี้28ใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเย็นลงเนาะแต่ถ้าคุณอยากจะตื่นมาสัมผัสอากาศเย็นก็ช่วงกี่โมงดีอุ้ยพรุ่งนี้ไม่ใช่18ละพรุ่งนี้20ตอน6โมงเช้า
20ก็สบายอยู่
20สบายตอนนี้28ยังสบายเลยเอาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีลม
ก็ เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกอบโกยเหรอ
ใช่ใช่ก็ไม่รู้จะนานเท่าไหร่
ในจังหวะที่มันมีได้นะคะก็ใช้มันให้เต็มที่กันก่อนนะคะดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ฟังสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันตอนบ่าย 3นะคะเดี๋ยวอยู่ต่อกับน้องดาวนะคะ ใช่ปะวันนี้น้องดาว
ใช่ค่ะ
มาปกติค่ะส่วนอ้อมลาก่อนนะคะขับรถดีๆค่ะถ้าใครจะต้องขับรถแล้วก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
Ooh, yeah, yeah. Oh, ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันนั้นอยากรู้ อยากถามเธอดู กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป ที่เคยว่ารักตอนนี้ยังมีบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจ เมื่อเธอไม่เหมือนเคย จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอ อกใครต่อใครว่าเราจะจบ เธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ อย่าปล่อยให้ฉัน ต้องถามคนอื่นเขา มันเรื่องของเรา อยากจะให้เธอบอกกันหากเธอไม่รัก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ขอคำสั้นๆ ให้เธอเป็นคนพูดมา จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้เขาเพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ Oh, ooh, ooh, yeah, yeah. Oh, baby.